ใช่ลายลายลายหลอกพี่คุณหรือราชวัตรนี่ สวยงามนะคะทุกคน งาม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 ผ้าไหมสุรินทร์เฮาเด้อพี่น้อง เนี่ย รุ่งนภาผ้าไหม นะคะ เอามาโชว์เอามาลวดลายงามๆกันนะคะพี่น้องจ๋า เนี่ย สวยจริงๆนะคะทุกคนสวยงามจริงๆเลย นะคะ สวยงามสวยงามนะคะมีให้ชม หลากหลายมากมายนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเข้ามาทักทายกันได้นะคะทุกคนเข้ามาทักทายกันได้นะคะ สวยมากเลย ภาพสวยมากเลยวันนี้นะคะ ทุกคน มีผ้าไหมนะเดี๋ยวเราชมผ้าไหมเดี๋ยวพาไปชมช้างพี่ฟ้าใสกับพี่น้องขวัญนะคะ เสียงร้องไหมคะ นี่นะคะ ลายดอกบัวด้วยนะคะทุกคนนู่นนะคะ สวยๆนะคะ หัวหน้าท่าน หัวหน้ามา สวัสดีค่ะหัวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สัมภาษณ์นิดหนึ่งได้ไหมคะอาเชิญชวนเขามาเที่ยวงานช้างเราหน่อย
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่สิบแปด
สุรินทร์มาชมผ้าไหมสุรินทร์ก่อนค่อยไป สุรินทร์เมืองผ้าไหมค่อยไปทางอื่นกันนะคะทุกคนนะโอ้โห ไฮไล